โอ้โหใหญ่นะครับ เอามา เอายก เฮ้ยเฮ้ยอย่าอย่างนั้นอย่าอย่า ชิบหายละ ชิบหายละนะ
ก็สวัสดีนะฮะนานาทุกๆท่านนะครับบัง Eik Kingfisher นะครับตกไม่เก่งนะครับแต่ตกทุกอย่าง ก็เข้าฤดูชะโดแล้วนะครับช่วงนี้นะครับเริ่มมีคอกออกค่อนข้างเยอะนะครับปีนี้เราก็ยังไม่ได้ดีนะครับสำหรับงานคอกสักเท่าไหร่นะครับแล้วก็พรุ่งนี้นะครับเราก็จะไปดูคอกกันนะครับอันนี้ ก็จะเอาเรือบีเนียมไปนะครับเป็นลำเล็กนะครับเอาควินเทคไปนะครับก็จะมาแนะนำนะครับในส่วนของอุปกรณ์ เหยื่อดีกว่าเนอะอุปกรณ์หลายๆคนก็อาจจะมีแล้วนะครับ ก็อาจจะเป็นเรื่องเหยื่อนะครับว่า ร้านเราเนี่ยมีเหยื่อที่สำหรับไว้รองรับกับงานตีปลาชะโดนะครับได้หรือเปล่านะฮะ มีเยอะแค่ไหนควรใช้แบบไหนนะครับควรใช้อะไรนะครับก็เดี๋ยววันนี้นะครับบังอีกจะพาไปดูนะครับสินค้าในร้านที่เอาไว้สำหรับงานตกปลาชะโดนะครับใหญ่ๆหรือว่าชะโดคอกนะครับว่าจะมีอะไรบ้างนะครับอันนี้เก็บเก็บมาได้นะครับเมื่อกี้สองตัวละ นะครับแล้วก็เดี๋ยวไป ดูอีกนะครับว่า จะ มีอะไรนะครับที่มันสำคัญบ้างนะครับที่เราควรจะมีนะครับอันดับแรกเลยนะครับให้ดูก่อนก็จะเป็นงานผิวน้ำนะครับผิวน้ำก็ทั่วไปตีได้ทั้งปลาป่านะครับตีได้ทั้งงานคอกนะครับ ก็จะมีเป็นพวก slash bait นะครับเป็นพวก buzz bait นะครับของใครก็ได้นะครับไม่จำกัดนะครับของเรามีขายหมดนะครับทุกค่ายทุกยี่ห้อนะครับไปดูที่เชลฟ์เลยนะครับ นี่นะครับก็ปึ๊บปึ๊บปึ๊บก็จะมาด้านนี้นะครับก็จะเป็นงานของ นิกอาร์เบนโดนะครับก็จะมีบัตโดนะครับแต่นี้เป็นงานผิวน้ำนะครับเป็นเหยื่อค่อนข้างจะเสียงดังนะครับบัตโดเฉียบนะครับแล้วก็มีของ King Fox นะครับวันนี้ก็จะเป็น buzzbait เหมือนกันนะครับเป็นใบแบบมีเสียงนะครับเป็นใบตีน้ำนะครับก็ช่วยได้นะครับก็ spinner นะครับ spinner ก็จะเป็นอีกแบบหนึ่งนะครับที่เรา ที่เรานิยมใช้นะครับสำหรับงานงานตื้นๆนะครับมีสาหร่ายเยอะๆใช้เหยื่อปลั๊กไม่ได้นะครับมันติดนะครับก็เอาพวกงาน spinner ใบคู่พวกนี้นะครับไปหย่อนหรือว่างานลากช้าๆตีผ่านนะครับที่มันไม่ค่อยมีอ่าที่มันมีขยะเยอะนะครับผม ก็ของโนเว่นนะครับโนเว่นซีนะครับก็ดีนะครับเป็นใบคู่เหมือนกันนะครับเป็นรุ่นเก่าๆรุ่นใหม่ๆนะครับมีหมดนะครับของรัวแฟนตาลี่นะครับ อะไรตาอะไรนะครับซีมงซีแมนนะครับมีเยอะนะครับค่อนข้างจะเยอะนะครับแต่ของผมในร้านเนี่ยนะครับส่วนมากแล้วก็ จะเน้นตัวแบบดังๆนะครับ ค่ายดังๆ เอามาไว้นะครับที่ร้าน อันดับแรกเลยเนี่ยค่ายดังมันต่างกับค่ายแบบธรรมดายังไงนะครับ วัสดุนะฮะที่เราใช้นะครับ ส่วนมากเนี่ยพวกฮุกเบ็ดอะไรทั้งหลายแหล่นะครับ ใบนะครับ พวกนี้จะไม่ค่อยขึ้นสนิมนะครับ คือของแพงกับของถูกนะครับ มันก็มีข้อแตกต่างนะครับผม แต่บางคนคิดว่าแบบไม่ค่อยได้ตีบ่อยอะไรนะครับ ก็สามารถจะลองเอาตัวแบบตัวละร้อยนะครับ ตัวละแปดสิบบาทอะไรเงี้ยที่เป็น buzzbait แบบธรรมดาไปลองใช้ดูก่อนได้นะครับ แล้วก็เวลาใช้ตัวแพงๆก็จะรู้นะครับว่าอุปกรณ์ทุกอย่างมันจะต้องมั่นคงทั้งหมดนะครับ ไม่ว่าจะเป็น พี สาม นะครับ shock leader ห้าสิบหกสิบ ปอนด์นะครับฉะนั้นโอกาสขาดมันจะค่อนข้างน้อย ไม่ต้องไปเสียดายนะครับ แต่ว่าโอกาสที่เราจะเจอปลาเนี่ยนะครับ แล้วปลาจะได้เนี่ยนะครับ อยู่ที่เหยื่อเลยนะครับ อันดับแรกเลยนะครับ ถ้าเหยื่อไม่ฮุกเหยื่อไม่ดีนะครับ ก็หมดสิทธิ์นะครับ แล้วก็เดี๋ยวจะไปดูส่วนของปลั๊กนะครับ ก็จะเป็นพวก เลสโต้นะครับ เนี่ยจะมีเป็นงานแบบลัมพาร่านะครับ เป็นลัมพาร่าแบบพวกเลสโต้แฟตแลบอะไรพวกนี้นะครับ ส่วนมากจะตีดำลึกก็จะมีพวก ดี ที นะครับ อันนี้ก็จะเป็น ดี ที สิบหก ดี ที สิบแปด นะครับ ดี ที ยี่สิบ นะครับ สามารถใช้ได้นะครับ แล้วก็ตัวที่เราใช้กันบ่อยๆนะครับ ก็จะเป็นเลสโต้นะครับ เลสโต้เจ็ดแปดเก้านะครับ พวกนี้นะครับ นี่ งานนกกรงนกแก้วอะไรนะฮะ แล้วก็เป็นพวกแฟตแลบนะครับ ก็คือไล่ระดับความตื้นความลึกนะครับ ของตัวปลานะครับ บางทีเราตีลึกเกินไปเนี่ยนะครับ ก็อาจจะไม่ได้นะครับ เพราะว่าปลาเนี่ยเราสังเกตนะครับ อย่างพวกงานปลาชะโดหรือว่าปลาช่อนนะครับ ตามจะอยู่บนตลอดนะครับ เวลาเราตีลึกเกินไปเนี่ย ปลามันจะไม่หันลงไปดูนะครับ มันจะมองด้านบนตลอดนะครับ ก็คือพยายามให้อยู่ในระดับที่มันสามารถที่จะมองเห็นได้นะครับ ก็คือไม่ต่ำจากตัวมันนะครับ อันนี้เราจะรู้ได้ยังไงก็คือโดยการตีไล่นะครับ ไล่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 ระดับน้ำลงไปนะครับ แต่ของผมเนี่ยตีหลักๆเลยเนี่ยผมจะใช้เลโต้ตีก่อนนะครับ จะเป็นตีเลโต้เจ็ดนะครับ ถ้าเลโต้เจ็ดไม่เกณฑ์เราจะเริ่มแปด เก้า ให้ลึกลงมาเรื่อยๆ ผมจะไม่ทอยตื้นขึ้นมาเรื่อยๆนะครับ เวลาขึ้นมาระดับของตื้นจริงๆ เราจะดูรู้ว่าแบบเวลาปลากัดตื้นเนี่ยเราก็จะใช้แมกนัมนะครับ ผมก็จะใช้ตัวแบบพวกตัวแมกนัมนะครับตี ไอ้พวกแมกนัมพวกนี้นะครับ ก็จะใช้พวกนี้แต่ว่าเป็นดำตื้นที่แบบอ่าเป็นงานทะเลพวกนี้ก็ใช้ได้นะครับ เพราะว่ามันตีแบบ ไม่ไม่ ตีแบบไม่ต้องแอคเยอะมากนะครับ เพราะว่าเราตีแล้วก็กอผ่านคอกมาเลยนะครับ พวกลิ้นลิ้นตื้นเนี่ยพวกนี้นะครับเนี่ยสังเกตง่ายๆนะครับ ลิ้นมันจะเล็กนะครับ พวกนี้จะเป็นดำตื้นนะครับไอ้พวกนี้ก็จะเป็นดำลึกนะครับ แต่เป็นดำลึกแบบมินนาวนะครับ มินนาว มินนาวก็จะมาแบบประมาณเลื้อยเหมือนงูนะครับ มันจะมาแบบตระกูลที่เป็นมินนาวนะครับ ก็คือเป็นทรงยาวเลื้อยเหมือนงู แต่อย่างเป็นเลสโต้เนี่ยที่เป็นตัวจิกลงไปนะครับ แบบลิ้นพวกเนี้ยนะครับ มันพวกนี้มันจะจิกลงเลยนะครับ ตอนนี้มันจะไม่ออกเลื้อยไกลมากนะครับ จะเลื้อยแบบมันจะสายแค่นี้เอง สายแค่ลิ้นนะครับ มันไม่ได้เป็นทรงแบบพวกมินนาวอะไรพวกนี้นะครับ อันนั้นก็ต้องลองเลือกดูแล้วก็ลองใช้ดูนะครับ อีกอย่างหนึ่งนะครับ ถ้าใช้ของงานลาพาร่านะครับ ผมพูดแบบ ไม่ได้มีสปอนเซอร์อะไรนะครับ เพราะว่าเบ็ดเปลี่ยนนะครับ แล้วก็ Speed Link เปลี่ยนนะครับควรที่จะเปลี่ยนเพราะว่าที่เขาแถมมากับตัวเหยื่อนะครับมันไม่ดีมากนะครับเราควรที่จะเปลี่ยนนะครับไม่งั้นเสียโอกาสนะครับเวลาตีไปปุ๊บเซ็ตปึ้งเรียบร้อยเบ็ดยืดนะครับร้องไห้นะครับตีตั้งนานกว่าจะได้นะครับอุปกรณ์ต้องปึกนะครับไอห่วงด้านหน้านะครับ Speed Link ด้านหน้าตรงนี้นะครับก็ควรที่จะเปลี่ยนเหมือนกันนะครับก็คือเปลี่ยนทั้งหมดนะครับที่มีนะครับเบ็ด เบอร์เบอร์เดิมนะครับแต่ว่าให้เพิ่ม X เข้าไปนะครับอาจจะเป็น สี่ เอ็กซ์ หรือว่า ห้า เอ็กซ์ X นี่คือความแข็งของตัวเบ็ดนะครับให้มันสูงขึ้นนะครับแล้วก็ตัวด้านหน้าเนี่ยที่เราใช้นะครับก็เปลี่ยนไปให้มันใหญ่ขึ้นหรือว่าให้มันแข็งขึ้นนะครับอย่างแข็งๆเนี่ยนะครับมันส่วนมากก็จะแข็งหมดแหละนะครับไม่ว่าจะเป็นแบรนด์ดังๆหรือว่า สามสิบสี่สิบ บาทดีกว่าของเดิมที่มันมันมันให้มาแน่นอนนะครับยังไงก็ลองดูแล้วก็ไปตามดูกันว่าไอสิ่งที่ผมพูดไปทั้งหมดเนี่ยนะครับผมจะไปใช้กับตัวผมเองได้หรือเปล่านะครับพรุ่งนี้นะครับถ้าไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์ Subscribe นะครับให้กับบังอีกด้วยนะครับเป็นประโยชน์แน่นอนนะครับสำหรับคนที่กำลังตกปลาชะโดนะครับหรือว่ากำลังเริ่มที่จะตกหรือว่าตกอยู่นานแล้วแต่ไม่ประสบความสำเร็จนะครับคลิปนี้มีประโยชน์กับท่านแน่นอนนะครับกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับบังอีก Kingfisher ครับผมไปเจอกันพรุ่งนี้นะครับไป ถึงแล้วนะฮะเขื่อนคลองใหญ่นะครับใช้เวลาประมาณสักสองชั่วโมงพอดีนะครับจากกรุงเทพมานะครับจากที่ร้าน Kingfisher สามนะครับเราก็ลากเรือมาถึงนะครับไม่ได้นานนะฮะตาม จี พี เอส เป๊ะเลยนะครับผม เราเทรลเลอร์เราดีนะครับเราลากได้ค่อนข้างเร็วนะครับวันนี้ก็ค่อนข้างที่จะลมเป็นใจนะครับแล้วก็มีเรือไต่เมื่อกี้ออกไปแล้วนะครับลำหนึ่งนะครับวันนี้ไม่รู้ว่าไต่ออกกี่ลำนะครับ เราก็ติดตั้งเครื่องเสร็จแล้วก็วิ่งออกมาละนะครับแล้วเดี๋ยวไปดูกันว่าวันนี้เราจะเจอคอกหรือเปล่านะครับเราจะได้ตัวตามที่หวังไว้ไหมนะครับ ตามดูกันนะครับของ Eik Kingfisher ครับผม
เจอแล้วนะฮะท่านผู้ชมหนึ่งคอกนะฮะเล็กมากนะครับคอก เมื่อกี้เราลองใช้แมกนัมตีนะแมกนัมอ่ะจริงๆมันเป็นดำตื้นที่ดีนะครับแต่ว่า มันติดอย่างเดียวเวลามันตี ตีไม่ค่อยไกลนะครับผมก็เลยลองกดเดโต้ดูเมื่อกี้จิบพร้อมกันเลยนะครับสองตัว คอกขนาดนี้ถ้าลมนิดเดียวนี่มองไม่เห็นเลยนะ นี่ไงครับโดนจนได้ นี่ไงครับโดนจนได้ โดนแล้วนะฮะหลุดโอ้โห อะไรวะ โอ้โหหลุดนะฮะ โอ้โห โอ้โหเสียดายนะฮะ โอ้โหไปเลย ลิ้นหลุด โอ้โหลัมพาร่ากูเรียบร้อยนะครับ เหลือแต่ลิ้น หนักเลย นี่ไง มันโดดแล้วนะครับ ติดปากอยู่นะครับ โอ้โห นี่เลยครับเราเช็คเรซินไม่ดีนะครับเหยื่อมันนานแล้วด้วยนะครับ โอ้โหเหลือเชื่อนะครับ ลิ้นหลุด โอ้โหเครียดเลยนะครับตัวแรกนะครับทำหลุดไปแล้ว เดี๋ยวไปดูตัวต่อไปนะ ไม่ไกล เอ้ยโดน ตาสวิง เร็ว โอ้โหใหญ่นะ เร็วเร็วเร็ว นี่นะครับโดนแล้วนะ เร็วมินด้วย
เอาพี่พี่
มินด้วยเร็ว
ต้องคว้าด้ามด้วยงั้นหลุดแน่
ตกคอกไม่ยากแบบที่คุณคิดนะฮะนี่ เพียงแค่คุณมีศรัทธานะครับ นี่นะครับความดุของมันนะครับเมื่อกี้มันกินไปแล้วนะครับรอบนึง
ใช่
มองเบ็ดโดนมือนะ โอ้โหใหญ่นะครับ เอามา เอายก เฮ้ยเฮ้ยอย่าอย่างนั้นอย่าอย่า ชิบหายละ ชิบหายละนะ เบ็ดเกี่ยวอยู่เห็นปะเห็นปะ
เห็น
นี่นะครับที่สำคัญนะครับที่ผมบอกนะครับที่ช้อนที่หัวนะครับเพราะว่า ตาเบ็ดมันจะไปเกี่ยวสวิงนะอย่างเมื่อกี้ตาเบ็ดมันเกี่ยวสวิงนะครับ มันก็เลย ทำให้มันปลามันไม่เข้าสวิงนะครับ ปลามันไม่เข้าสวิงในนี้มันก็จะ ยกยากนะครับมันก็
ครีมอ่ะ ครีมไม่มีอีก
มีโอกาส ที่จะหลุด นี่นะครับเป็นเลโต้ เลโต้แปดนกแก้วนะ ไปเดี๋ยวดูภาพนิ่งกันนะครับ นี่นะฮะโอ้โห นี่นะครับเพื่อนๆนักตกปลานะครับทุกท่านนะฮะครับอันนี้อาจจะเป็นคำตอบที่ดีนะครับสำหรับลิ้นหลุดนะครับ แล้วเหยื่อติดไปกับปากปลานะครับบางคนสงสัยนะครับว่า จะสงสารปลาหรือเปล่านะครับว่ามันจะติดอย่างนั้นไปมันจะกินเหยื่อยังไงนะครับวันนี้ผมมีคำตอบมาให้ดูนะครับเพราะว่าตัวแรกนะครับถ้าย้อนกลับไปดูในคลิปนะครับ ลิ้นหลุดไปนะครับปลาลิ้นหลุดนะครับแล้วเราก็เห็นมันกระโดดนะครับกระโดดไปกระโดดมานะครับคือจริงๆอ่ะผมเจอเหตุการณ์แบบนี้ประมาณ สองสาม ครั้งแล้วนะครับได้เหยื่อคืนตลอดนะครับ นี่ก็เป็นอีกตัวหนึ่งนะครับที่เราได้เหยื่อคืนนะครับ นี่นะครับเราตีไปเรื่อยๆนะครับเมื่อกี้นะ นี่นะครับ นี่ เราได้เหยื่อคืนนะครับ จริงๆ ไม่ได้โม้ นี่นะครับ ลิ้นที่มันแตกไปนะเมื่อกี้นะ นี่นะครับเลโต้แปดนะครับ อืม นี่นะครับ เราได้เหยื่อคืนนะครับ นี่นะครับ มันก็เป็น อ่า ทั้งข้อดีแล้วก็ข้อเสียนะครับ ของ ลัมพาร่านะครับ ลัมพาร่ามันก็จะเกิดปัญหาในส่วนของลิ้นหลุดบ่อย บางคนเขาก็ไปแทงน็อตนะครับ แต่ผมไม่ได้แทงนะครับ เพราะน้ำหนักมันเปลี่ยน นะครับ นี่นะครับ มันสะบัดหลุดได้นะครับ สำหรับปลาชะโดนะครับ ที่มันเป็นปลาปากแข็งนะครับ เจอแป๊บเดียวนะครับ ไม่นานมากนะครับ เนี่ยมันก็เราเห็นเลยนะครับ ว่ามันสะบัดหลุดแล้วก็เราก็ เอ๊ะ ลอยปุดขึ้นมานะครับ พวกนี้มันเป็น floating นะครับ มันเป็นไม้นะครับ มันจะเหยื่อมันจะลอยอยู่แล้วนะครับ นี่นะครับ เราก็กลับมานะครับ เจอซากนะครับ แล้วเดี๋ยวจะถอดเบ็ดไปใช้กับตัวใหม่นะครับ เพราะว่าสีนี้ผมบอกได้เลยว่าที่เด็ดนะครับ มีติดไว้ก็ดีนะครับ เริ่มหายากแล้วเหมือนกันนะครับ ก็คลายความสงสัยนะครับ หลายๆท่านนะครับ ปลาหลุดปลาขาดนะครับ จริงๆนะมันจะมีเซลล์ตัวหนึ่งนะครับ มันเหมือนเราโดน โดนเสี้ยนเสี้ยนตำอะครับ มันจะดันออกมานะครับ เซลล์ตัวนี้มันจะดันตาเบ็ดออกมาเองนะครับ เนี่ยนะครับ อันนี้มันก็สะบัดของมันหลุดออกมาได้นะครับผม มันไม่ยอมอยู่อย่างนั้นนะฮะ แต่ว่าถ้ามันติดนานๆเนี่ยเดี๋ยวมันจะมีเซลล์ตัวหนึ่งนะครับ มันสามารถที่จะสร้างแล้วก็ดันดันตาเบ็ดเนี่ยออกมาได้นะครับ ไปเจอกันตัวใหม่นะครับผม ก็นะครับ นะนะหลายๆท่านที่เอ่อเริ่มเล่นเรือใหม่นะครับ เราก็จะมีวิธีการเลี้ยงเรือนะครับ เล็กๆน้อยๆนะครับ มาแนะนำนะครับ อย่างตอนนี้เราใช้มอเตอร์ไกด์ มินโฮต้านะครับ ตัวนี้ก็เป็น ห้าสิบห้าปอนด์นะครับ ดังนั้นเนี่ยแบตหนึ่งลูกนะครับ จริงๆแล้วเนี่ยถ้ากดแบบอย่างผมนะครับ เบอร์สามเบอร์สี่นะครับ ก็จะอยู่ประมาณสักวันหนึ่งนะครับ ถ้าเผื่อลมนะครับ อันนี้ก็คือว่ามันจะสวนลมนะครับ ก็จะอยู่ประมาณสักห้าชั่วโมงนะครับ ใช้แบบเต็มๆนะครับผม ห้าชั่วโมงก็แบตก็อาจจะหมดนะครับ แต่พอดีวันนี้เราเตรียมแบตมาสองลูกนะครับ ใช้ดีนะนะนะครับ ทุกท่านนะครับ ก็ควรที่จะเอาแบตสำรองลงมาด้วยนะครับ เพราะว่า บางครั้งเนี่ยขั้วแบตนะครับสายไม่แน่นนะครับ มันก็อาจจะทำให้ไฟมันรั่วออกมาได้นะครับ แล้วอีกวิธีหนึ่งนะครับ อย่างที่ผมทำนะครับ เวลาผมจะเลี้ยงเรือนะครับ เห็นไหมฮะ ผมจะเลี้ยงเรือก็คือจะเลี้ยงเรือตามลมลงมานะครับ ก็คือตีตีเลาะไปเรื่อยๆนะครับ ก็คือคอกตอนนี้มันเล็กนะครับ ก็คือถ้าจะขับเรือเตาะหานี่ก็ค่อนข้างจะลำบากนะครับ เราก็เลยใช้วิธีการไหลตามลมนะครับ เนี่ยถ้าเราไหลตามลมนะครับ ไกด์ผมจะ ไม่ได้เหยียบเลยนะครับ ก็คือเราคอย control ซ้ายขวาอย่างเดียว นะครับ ก็คือให้เรือมันไหลตามลมไปนะครับ
ก็มันก็จะช่วยให้แบตอยู่ได้นานขึ้นนะครับอาจจะอยู่ได้ถึงหนึ่งวันนะครับ คือเบอร์ MotorGuide นะครับเราใช้เบอร์เยอะมันก็ไม่ได้เป็นเรื่องดีนะครับมันทำให้หัวเรือนี่มันไปเร็วนะครับ เราใช้เบอร์ MotorGuide เนี่ยให้มันเหมาะนะเหมาะสมเช้าๆแบตเยอะๆเราก็ใช้ประมาณสักเบอร์หนึ่งนะครับแล้วค่อยๆเพิ่มไปเป็นเบอร์สองเบอร์สามเพื่อที่จะชดเชยนะครับแบตที่กำลังแบตที่มันเสียไปถ้าเราใช้เยอะเลยเช้าๆมาเราใช้เบอร์สี่เบอร์ห้าเลยนะครับแบตมันจะไหลออกเร็วมากนะครับผม ก็เป็นเทคนิคนิดๆน้อยๆนะครับสำหรับ คนที่ เพิ่งจะ ลองเล่นเรือหรือว่ากำลังจะมีโครงการที่จะซื้อนะครับ ก็พยายามเผื่อ MotorGuide ไว้ให้ใหญ่นิดนึงนะครับ MotorGuide เนี่ยถ้าเราไปดูเนี่ยตามท้องตลาดนะครับมันก็จะมีตั้งแต่สามสิบ สามสิบกว่าปอนด์นะครับสี่สิบห้าปอนด์ห้าสิบห้าปอนด์ถ้าเป็นสิบสองโวลต์นี่น่าจะ max อยู่ที่ประมาณสักห้าสิบห้าปอนด์นะครับที่เหลือก็จะเป็นยี่สิบสี่ถ้าตัวรุ่นที่เป็นยี่สิบสี่ก็คือเราจะใช้แบตสองลูกนะครับแบตสองลูกจะเป็นยี่สิบสี่โวลต์นะครับยี่สิบสี่โวลต์มันก็ไว้ขับเรือใหญ่ๆนะครับเป็นแบตแบบสิบหกฟุตขึ้นไปนะครับถ้าว่าไกด์เล็กๆเนี่ยมันก็ขับไม่ไหวนะครับน้ำหนักมันเยอะ อีกอย่างหนึ่งก็คือถ้าเราเลือก MotorGuide ที่มันไม่เหมาะสมนะครับกับเรือนะครับปัญหาที่เกิดก็คือมันขับไม่ไหวนะครับ เวลามันขับไม่ไหวปุ๊บเนี่ยมันก็ทำให้มันกินแบตเยอะนะครับมันใช้กำลังมากเกินไปนะครับ ก็ฝากไว้ด้วยนะครับสำหรับคนที่กำลังเล่นเรือนะครับให้เลือก MotorGuide ที่เหมาะนะครับ กับการใช้งานจริงนะครับกับเรือเราจริงๆนะครับอย่างจะมาเดินคอกเนี่ยนะครับต้องดูช่วงลมด้วยเหมือนกันนะครับถ้าลมแรงๆก็เผื่อแบตมาเลยนะครับไม่ต้องกลัวนะครับเอาไว้ที่รถก็ได้นะครับเดี๋ยวเราเอา อย่างวันนี้เราก็เอาไว้ที่รถนะครับหนึ่งลูกก็คือเดี๋ยว เรามีเครื่องอยู่แล้วนะครับถ้ามันหมดปุ๊บเราก็ยิงตรงกลับไปเปลี่ยนแบตนะครับแล้วก็กลับมาใหม่ได้นะครับเพราะว่าเขื่อนมันก็ไม่ได้ใหญ่มากนะครับแต่ถ้าไปเขื่อนใหญ่ๆนะครับก็ลงเรือไปได้เลยนะครับเผื่อแบตลงเรือไปนะครับเนี่ย ผมไม่ได้ผมไม่ได้นี่เลยนะ ไม่ได้เหยียบเลยนะครับ เห็นไหมครับเรือก็จะไหลไป เนี่ยนะครับนะนะเขาก็ตีเหยื่อได้อยู่นะครับก็คือตีไปเรื่อยๆนะครับเลาะไปเรื่อยๆแค่บังคับซ้ายขวาไปเรื่อยๆนะครับ ไปดูปลาต่อ
เราก็เลือกใช้แบบ spinnerbait เนาะ เพื่อที่เราเข้าไปหย่อนได้นะ เขาบอกคอกที่นี่มันโหดนะครับ ไปเร็วมาก
น้าเหยียบไกด์ต้องไปดิ
โอ้โห พันหญ้า พันหญ้านะฮะ
อยู่ในหญ้านะอ้อมหญ้าไปดิ
โอ้ยอย่างเดือดนะครับตัวนี้ กัด spinner นะ อยู่วะ
เอาไปนะมันออกมันอยู่ใต้เนี่ยอยู่ใต้ ไอ้หญ้า
โอ้ยโอ้ย
นี่ตัวเบลเลอร์เลย
โอ้ย
นะใจเย็นนะพี่ นะงัดไว้ก่อน ออกยังออกยัง
ออกแล้วออกแล้ว นี่โอ้โห
นะยากเยอะนะ
นะเอาดิ ชนะมาดิ โอ้ปลาปลา spinner spinner หัวเลยหัวเลย หัวดิ โอ้โห ปลาปลานะครับ สุดยอดนะ
ประมาณเที่ยงพอดีนะครับเราก็เข้ามาพักทานข้าวนะครับเพราะว่ามีลมด้วยจริงๆก็อยากจะตกต่อนะครับ ก็พอเจอคอกอยู่นะครับ ก็สำหรับน้าๆนะครับที่จะมาที่คลองใหญ่นะครับที่นี่นะครับ มีร้านอาหารนะก็คือทางที่เราเอาเรือลงนะครับทางแรมนะครับมีร้านอาหารไว้บริการนะครับไม่ต้องพาข้าวมาไม่ต้องกังวลเรื่องไม่มีอะไรกินนะครับกับข้าวที่นี่เขาอร่อยด้วยนะครับ ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับง่ายๆนะครับสำหรับเรา นี่นะฮะก็จะเป็นพวกกระพงกะเพราอะไรนะครับมีร้านอาหารนะครับ
เฮ้ย
มีร้านอาหารที่นี่นะครับผมก็ไม่ต้องกังวลนะครับน้ำน้ำแข็งนะครับทุกอย่างนะครับที่นี่มีหมดนะครับขนมขนมนะฮะก็จะมีเนี่ยครับเป็นบ้านพักให้นะครับเป็นบ้านที่เอาไว้ทานข้าวนะครับฝนตกๆก็วิ่งมาได้นะครับ
มีกระพงกะเพราด้วย
ขับเรือมานะครับเดี๋ยววิ่งมาเดี๋ยวเหนื่อยนะครับก็มาสั่งกินได้เลยนะครับ นี่นะครับก็สะดวกนะครับทานข้าวกันนะครับ
บ่ายนะครับลมแรงมากนะครับ เราก็เลยเปลี่ยนแนวนะครับมาเล่นพวกปลากายนะครับที่นี่ อีกอย่างหนึ่งก็คือปลากายที่นี่นะครับค่อนข้างดังนะครับเยอะมากนะครับ เป็นอีกที่หนึ่งที่คนชอบมาตีปลากายกันนะครับก็คือแนวสันเขื่อนนะครับ แนวสันเขื่อนตรงนี้นะครับ ที่ก็เราก็ไม่ค่อยได้ถนัดนะครับเรื่องของ ตีปลากายเท่าไหร่นะครับ แต่พี่เทพนะครับพี่เทพ เขาก็เลย แนะนำมานะครับให้ใช้พวกนี่นะครับ ซี ดี นะครับเขาให้ใช้สิบสี่นะครับผมมีแค่เบอร์สิบนะครับ ก็ เล้งเรือให้ใกล้หน่อยนะครับแล้วก็ตีไปเรื่อยๆนะครับ ผู้ใหญ่พูดอะไรมาเราก็ต้องฟังนะ เดี๋ยวมาดูกันว่าจะได้หรือเปล่านะครับปลากายนะครับ โอ้ถ้าได้นี่ถือว่าสุด นี่เขาก็ขึ้นกันอยู่ตรงไม้นะ ข้างในนะ ปลากายเยอะนะครับตกตรงไหนก็เห็นแต่ปลากายขึ้น เยอะมากนะครับ คือธรรมชาติปลากายมัน มันจะอยู่ตามตามตอนะครับ
นี่ครับ
ก็นะครับปั่น ซี ดี นะครับเราจะใช้เป็น เอ อาร์ รอบห้านะครับ ตอนนี้ก็จะเกี่ยวกับเรื่องของรอบนะครับ หลายๆคนอาจจะสงสัยว่าทำไมรอกนะครับ แต่ละตัวเนี่ยมีทั้งรอบห้ารอบหกรอบเจ็ดนะครับ มันก็ขึ้นอยู่กับชนิดเหยื่อที่เราใช้นะครับ ถามว่าเอารอบเจ็ดมาตีปลั๊กได้ไหมได้นะครับ แต่ว่ามันหนักมากนะครับ มันทำให้เหยื่อในบางตัวมันไม่ออก action เลยนะครับ เพราะว่ารอบมันสูงเกินไปนะครับ เหยื่อบางทีมันก็กวาดแรงนะครับ กวาดแรงจนเหยื่อมัน action ไม่มีนะครับ ตอนนี้ก็คือเหมาะสมเนี่ยนะครับ ก็คือรอบห้าเอาไว้ตีพวกงานปลั๊กนะครับเป็นงานปลั๊กซะส่วนใหญ่นะครับผม ถ้าเป็นพวกรอบเจ็ดรอบหกเหมาะกับงานผิวน้ำนะครับ ตีพวกงานผิวน้ำแล้วก็ตีเหยื่อแบบพวก ที่เป็นตระกูล minnow อะไรอย่างเงี้ยใช้ได้นะครับ แบบที่ใช้แบบ action ไม่เยอะมากนะครับ แต่ถ้าถ้าตีปลากายใช้ ซี ดี นะครับ ก็แนะนำให้ใช้รอกรอบต่ำนะครับ ก็จะดีที่สุดนะครับผม คันก็แข็งๆหน่อยนะครับ ก็จะดีที่สุดนะครับ ก็เวลาก็ประมาณสัก สี่โมงครึ่งเองนะครับนั่นนะร้องจะกลับบ้านแล้วนะครับ แดดกำลังล่มเลยนะครับ แต่ว่ามันติดเรื่องลมนิดนึงนะครับ วันนี้ลมแรงมากนะครับ ช่วงบ่ายมานะครับ ก็อาจจะต้องปิดคลิปกันในคลิปนี้นะครับ วันนี้ก็สรุปนะครับ ก็ถือว่าดีนะครับ ได้คอกหนึ่งตัว ลิ้นหลุดหนึ่งตัวนะครับ แล้วก็ปลาป่า ปลาป่าสองตัวนะครับ ได้ขึ้นเรือมาตัวหนึ่งนะครับ อีกตัวหนึ่งนั่นนะช้อนหลุดไปนะครับก็รวมๆแล้วก็ถือว่าโอเคนะครับ พอได้เล่นนะครับ แล้วตอนเย็นมาเราก็มาเลาะตีปลาป่าอีกนะครับ ขอบๆนะครับ มันก็ไม่กัดเลยสักตุบหนึ่งนะครับ เหมือนโดนล่อซื้อนะครับผม ยังไงก็ฝากกดไลค์ กด Subscribe ด้วยนะครับ บางอีก Kingfisher นะครับ ตกไม่เก่งนะครับ แต่ตกทุกอย่างนะครับ ถ้าไงก็ใครสงสัยอะไรนะครับ เรื่อง อุปกรณ์หรือว่าเรื่องเรืออะไรทั้งหลายแหล่นะครับ ก็สามารถที่จะติ้งมาปรึกษากันได้นะครับ ตามเพจ Kingfisher สาม หรือว่า ตาม ที่ไลน์ก็ได้นะครับ ศูนย์ เก้า หนึ่ง นะครับ เก้า แปด เก้า แปด แปด เจ็ด เจ็ด นะครับ ถ้าไงก็ฝากไว้ด้วยนะครับ สำหรับทริปชะโด นะครับ คลองใหญ่นะครับผม ใครว่างมีโอกาสก็มานะฮะ ไม่ไกลมากนะครับ จากกรุงเทพนะครับ ก็ลากเรือมาลองเล่นดูนะครับผมมันค่อนข้างที่จะไม่มีอุปสรรคเยอะนะครับ ไม่มีตอไม้ใหญ่อะไรที่จะวิ่งโดนได้นะครับ ก็ไปเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ จะไปที่ไหนก็อย่าลืมนะครับ กระดิ่งไว้นะครับ เราจะได้ไม่พลาดชมคลิปใหม่ๆนะครับผม เจอกันคลิปหน้า สวัสดีครับ